10.000. Ja. Nu kan docka få, få kontant. Björnet får 500 och så köpa det du vill ha. Men du ser nu det är ett Så då äta på så kan man se vad du kan ha Det är 500 som du får kort för. Farfar. Du kan docka köpa det du vill ha. Mm -hmm. Visst är det trindbord? 50%? 70% eller 50% eller yeah. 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 40%? Du ser dem, yeah. uh, yeah. yeah, yeah, yeah. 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 uh, de köper trindbord. Du kan köpa. Ja, salt för exempel. Ja. Det här är Kaubergs syrkånk. Ja, se för exempel. ให้เขาไปซื้อของเองนะให้เงินไปสคนแล้วพอเรามาเจอกันว่าเขาจะซื้ออะไรมั้งเคนฟอเดฟอตตยนะเอ้โอ้เ่สิบสี่สิบเองนะคืออไรนเป็นสสิบ้อหาสแปดห่ง้อยกสิสี่อะรสัอย่างนึแต่เดี๋ยววันน้ก็จะจบประมาณนี้เสย เหมือนกันเลยแม่เนี่ยแม่เขาเจอแล้วร้านเขาใส่เสื้อได้ของขวัญจากญาติมาแล้วใช่ไหเรถแท็กซี่ท็กซี่ับท็กซี่ัทกซี่ได้แล้วตะเดียวนี่ะดูจะดังด้งแล้วแต่งแล้วได้แล้วซื้อเสื้อเอง พักกันแล้วกน,นให้เพื่อนเนาะนข,ของให้เพื่อนพักาก่อนให้เพื่อนก็นี่มาซื้อนะได้แล้วเกงสีตัวเสื้อหนึ่งตัวตัวใหญ่นะเรามาจ่ายตังค์กันไแฮ้นเน่ย เข้าไปแล้วเข้าไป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 ขไปอ่ะกดกดได้แต่ละคนได้แล้วเนี่ยตัวตัวกินเงินอยู่นี่เองของพี่แค่สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้พันหนึ่งเออได้ตัวนี้ได้สี่ตัวห้าตัว6หก